สวัสดีครับผม กินเที่ยวหาเฮ by joe channel ครับทักทายทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนจะมาแซบกับ joe channel นะครับ โดยที่ต้องหากับข้าวกับปลามากินพร้อมๆกันนะครับ หรือว่าหาเมนูเด็ดมาเฮ็ดกินแซ่บๆนำกันเนาะครับมื้อนี้ของไอโจจะนำเสนอเมนู ก้อยกุ้งเต้นนั่นแหละครับ บ่ได้เฮ็ดกินโดนเอาเด้อนะมาเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับ ผักเครื่องปรุงที่เฮามีก็สิบ่ยากเลยครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบ ขั้นตอนการทำนี่เฮ็ดกินเป็นแน่นอนครับผมเนาะผักเป็นมีหอมใบเป ต้นหอมครับผมซอยแบบซอยหยาบๆแล้วก็ผักชีจีนครับเนาะ นี่ผักแกงมันจะมีแตงนะครับแล้วพริกลูกโดดบักถั่วนั่นก็สายบัวครับผมนี่ผักกาด บักเขือเปราะ แบบว่าเป็นแบบน้ำพร้อมทุกคนเนาะแล้วก็จะมีนี่ยอดผักกระเฉดด้วยโอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับ กุ้งที่โจเตรียมไว้กุ้งเต้นนะครับ เต้นดีๆเลยทุกคนผักห้าสีว่างไว้ตรงนี้เลยมาเริ่มเห็ดกันเลยครับ นี่กุ้งล้างสะอาดนะครับผมวางไว้ตรงนี้เลย มักหลายก็ อยากกินหลายก็ใส่หลายครับผมในโจนี่อยากกินหลายก็สิใส่หลายคือว่านะ แต่ว่าเราจะเฮ็ดแต่เพียงพอกินเนาะพอกินก็พอ ไปใส่ลงไปเลยครับ กุ้งไปดักมาเมื่อเช้านี่ครับแต่ว่าโจมาเฮ็ดคลิปช่วงสายนิดนึงก็อาจจะมีตัวที่มันเสียชีวิตแล้วน็อกไปแล้วก็ บ่ว่ากันเนาะแต่ส่วนตัวที่ยังเป็นๆอยู่นี่ก็ มันเป็นเมนูอาหารสำหรับเฮานะครับสำหรับคนอีสาน หรือว่าผู้ใดที่เป็นคนในเมืองเคยกินต้องเคยกินนั่นแหละมา ประมาณนี้พอ ปรุงรสเลยนี่ เริ่มต้นครับผมโจก็จะใส่พริกนะครับพริกป่น โรยลงไปเลยครับ เผ็ดนิดนึง แล้วก็จะมีผงชูรสครับผม ผงชูรสขาดบ่ได้เลย ตัวเผ็ดแซ่บนัว เป็นอย่างผงชูรสมันใส่ไปแล้วมันก็แซ่บ แล้วก็จะมีข้าวคั่วนะครับ เมนูนี้ง่ายมากครับ หอมหลายก็ใส่หลายนิดนึงนั่น ต่อมาก็จะเป็น นี่เลยโอ้เต็ดไปไกลแล้ว น้ำปลาครับผม ความนัว โอ้ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งครับน้ำบักนาว ตัวเห็ดให้เตี้ยนเลยแหละตัวนี้ ตามหลักเขาต้องมีฝาปิดเลยแต่ว่าตัวเห็ดในเบิ้งแบบ แซ่บๆไปเลยครับทุกคน น้ำมะนาวความสม จากน้ำมะนาวคลุกเคล้าเลยครับทีนี้ เอาง่ายตัวที่มันเป็นๆเนี่ยมันเต้นออกไปหมดแล้วล่ะเหลือแต่ตัวตายแล้วครับทุกคน ผักเนียนๆจังหน่อยทุกคนเอ้ยแจ๋วเลย บ่ ง่ายมากครับเมนูนี้ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับก็เป็นช่วงกลางวันแหละก็จะมีรถแล่นผ่านไปผ่านมา โอ้ ทุกคนได้การแล้วเนี่ย ตัวที่เต้นหนีไปกับปล่อยมันไปเถอะ แต่คือหลาย แต่ว่าตัวเต้นหนีไปพุ่นนะ เอา เต้นไปไสอีก โอเค เดี๋ยวมาแซ่บกันเลยทุกคน มา มา ซิมแบบแซ่บก่อน จัดไป แซม ซิม แซมเหมือนซิม อร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เจ็บเข่า กินเรียวๆเลยทุกคน มา แซ่บๆกัน เผ็ด คุยเอาคำใหญ่ๆเลย ใส่ลูกโดดพร้อมเข้ากัน ส้มพอดีเลย สำหรับคนมักกินส้มนะ คนมักกินส้ม นัว เขือเปราะไม่งาม กรอบมาก เหมือนง่ายกับเมนูจังซี่ครับ ก้อยกุ้ง ง่ายมาก เอากระเทียม ผักกาด หวานมาก บัวทุกคน ต้นมัน สายบัว เนี่ย เผ็ดมากแล้ว เดือดการ ก้อยกุ้งหรือก้อยผักวะ <laughs> ผักหลาย หวานทั้งลูกโดด พริกหวานคุณผู้ชม พริกหวาน พริกหวานน้ำตาแตก ย่านน้ำมันแทงปาก เข้ากันมากคือบักเขือครับ เนาะ แตง เข้าดี ตัวนี้รายการอยู่ ปาด โทษ ขอโทษนะครับ มาแล้ว เลยคำหนึ่ง เพราะอ้ายต้องมีน้ำตาแล้วตอนนี้ สำหรับเมนูมื้อนี้ครับผม ก้อยกุ้งเต้นมาเสิร์ฟมาส่งถึงที่แล้วครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับผม แล้วก็ผ่านไปผ่านมา ดีใจหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ สังเกตผักไอ้โจก็มากินครบทุกอย่างครับผม แต่ว่าเขาบ่ได้กินหมดทุกอย่างเนาะ มันยังเหลือนิดๆหน่อยๆ ค่ะ บ่ได้ว่ากันเนาะ ขอโทษขออภัยนำ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ เผ็ด